วิวติดตั้งสมาร,ร์ทโฮบอกเองโดยบงูงออสรางก็นานนี้แม่หน้าโฮบอกธรรมดามาติดใส่่องนังขี่เบื้องแล้วบ่สบายกลนก็เลยสั่งตัวนี้มาอบอกสร้างคนเก่าหันมาติดให้ก็บ,บอกว่าตั้งเป็นรุ่นนี้ก็เลยจําเป็นต้องทิดตั้งผู้เดียวอนอ,อื่นก็เอายางแนวทิดๆิับโฮบอกเก่าหันออกทำความสะอาดแล้วก็ลากสมาร,ร์ทโฮบอกใหม่นี้ไปอา่านเบื้องคู่มือเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งเอายางคอบหูปลายนำใสต่อคอต่อแบบซ้ำทางโดยการเอาสก็อตพันเกลียวพันเสร็จก่อนเพื่อกันนำหัว แล้วก็เล่งหู้อยู่หัวบอกกับหู้ระบายนำให้มันถือกันเบิงคือแต่สีไงาบาดใส่ลงไปแล้วก็บ,บุถือหู้แล้วก็บุดเจ็บอีกอเพราะว่าท่อระบายนำที่มันยืนออกมาหันยังสูงอยู่ต้องไดออ้ตัดออกอีกตัดออกก็โคตรยากเลยเพราะว่ามันกระตำเต็มที่ละหลังจากนั้นก็เสร็จทำความสะอาดแล้วก็อุ่มใส่ขึ้น วันนี้แล้วก็เล่งหู้เนี่ยแล้วก็เล่งบุถือจ้าเทือจนเมยจนห่อนส่งกระยานจนเฮ็้หัวสลิปเ,เห็นได้บ่ได้ก็เลยไปเอิ้อนเมท่ามาเบิ่งซวย <laughs> แย่งพุน่นแย่งพี่ดึงพุน่นดึงพี่เติบเนื่องถึงเข่าทีหลังจากนั้นก็ต่อท้อนำใส่ใส่น้ำยาฟุฟมเขาไปเสียบไฟแล้วก็เกี่ยมทดสอบบันนีุ้ <laughs> ่นี้จะมีเสียงปากอมเฮาสามารถลมกับหัวบอกได ฟังสัลกัลกๆมันก็จะมีอันซีก้นสมารถปรับเบาะนัง่งกับน้ำสีก้นให้เป็นน้ำอุน่นหรือน้ำเย็นก็ได้มีพัดลมเป่าก้นแห้งมีแสงย v วีขาเสืออีกคนยางเขามาไก่ฟ้ามันก็จะเปิดเองอ <Wow. S 1> ลไรอื่นๆอ,อีกมันออกแบบมาเพื่อให้เฮาบ่จาเป็นต้องใ,ใส่มือแม้กระทั่งที่สู้ก็บ่จําเป็นต้องใส่ทดสอบก็เห็นปัญหาได้แผ้น้าลาออกทางหลังจวกๆบอลคอตอกย่อยน้าหลังจากแก้ไขแล้วแล้วก็ได้เวลาล่องนั่งเบง ก็เป็นคือต้นคลิปเลยไปกดถือปุ่มสีกดคือว่านําแห้งใส่ใ้สีออกมาบักไก่และการทํางานมันก็คือเวลาเฮานั่งลงมันก็จะผลฟองกันนํากระเด็นเวลาขี่ตกลงเวลาเฮาลุกออกไปมันก็จะหล่างเองนี่ก็คือรีโมทที่เราจะเอาติดไว้หน้าห้องน้าและก็ยังมีรีโมทอีกอันนึงเอาติดไว้ข้างสมาร์ทสักโคกเลยบอกเลยว่าตั้งแต่มีสมาร์ทสักโคกแล้วก็บ่อยากไปนั่งสักโคกแบบเก่าอีกเลย